พี่ต่อค่ะ
พี่ต่อกล้องนี้
พี่ต่อขาตรงกลางค่ะพี่ต่อยังเฮ้ยอย่ายกมือ
กล้องนี้ครับ
เพราะเราห่างคุณ
พี่ต่อกล้องนี้หน่อย ทำไมมันถึงไม่ได้ยินวะ แต่มันดัง
โอ้โห
ต่อกล้องนี้ต่อครับ
ถัด
โอเค
ถัดมาด้วยครับขอบคุณครับ โอเค
เปิดไอ้นี่ไว้เลยเหรอ
เปิดเลย
หาย ไม่เปิด
ก็เปิดทิ้งแล้วเพราะว่ามันเดี๋ยวมันไม่ทัน
คุยคุยนอกเวทีก่อนเหรอ
เออไม่รู้อะไรเลย
มาตรงกลางเลยครับ
ไม่รู้เรื่องเลยหรือเปล่าหรืออะไรแก้วไม่รู้เลย มาแบบ มาเพราะว่าสายฝนเป็นดาราก็เลยมา
มินครับตรงกลางด้วยครับ มินครับมินลูก ไม่กล้ายกมือครับ เทได้อยู่
ตรงกลางด้วยครับตรงกลางด้วย
จริง ให้ยายตรงกลาง ย่าไปไหนล่ะลูก ย่าตรงกลางก่อนย่าถ่ายเดียวก่อนย่า
ไปถ่ายรวมเลยนะคะเดี๋ยวขอไปถ่ายรวมนะคะ
ย่า ย่าย่าเดียวก่อนตรงกลางนะ ข้างหลังย่า ย่าตรงกลางข้างหลังด้วยครับโอเค ย่า ในกูมีแค่นี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรียกอะ ย่าก็ พี่เปิ้ลมาแล้ว เหลงเดียว โดนคนเหลงเดียวไม่ได้
โห
ไม่สามารถอ่ะ หัวติดหมดไม่เป็นไร ติดหัวหมดเลย ติดหัวหมดเลย เอาเออใช่จริง
ขอมองกล้องช่องก่อนนะคะข้างหลังนะคะ
พี่นงถือมา
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
ข้างหลังได้ยังขอกล้องนี้หน่อยครับตรงนี้หน่อยครับหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับกล้องหนึ่งเชิญเลยครับ
ข้างหลังอีกทีนะครับข้างหลังอีกทีนะครับ center ครับ
ทำนิ่งครับนิ่งข้างบนครับ
ด้านบนครับ
ค่ะต่อกล้องนี้เลยค่ะกล้องเหลืองเลยค่ะ
อย่าลืมถ่ายให้ติดฝนด้วยนะ
กล้องนี้ค่ะได้ยินเสียงพี่ตีนะ
ถัดมากล้องนี้หน่อยนะคะ ตรงกลางนี้หน่อยนะ เอาได้ไหม
กล้องสีสันมันไปทางนู้นค่ะ
<laughs>
แล้วก็กล้องคุณโบตันด้วยนะครับ
โอเคโอเคค่ะน้องโบตัน อ่ะโอเคค่ะ โอเคนะคะ
สติ๊กเกอร์มาแปะ
ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานพบปะพูดคุยสื่อมวลชนกับนักแสดงหนึ่งในร้อย ละครออกอากาศ อี พี แรกไปแล้วเรียกว่าก็สร้างปรากฏการณ์นะคะติดอันดับหนึ่งเทรนด์ X ใครได้ดูกันแล้วบ้างเอ่ยยกมือหน่อย ทุกคน ทุกคนคือถูกพูดถึงในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของความละมุนของเรื่องราวเคมีพระนาง แล้วก็บทบาทการแสดงของนักแสดงแต่ละคนนะคะ วันนี้ค่ะก็เลยจะได้ให้สื่อมวลชนนะคะมาพบปะพูดคุยกับผู้จัดแล้วก็นักแสดงด้วยถึงกระแสต่างๆ แล้วก็จะได้มารู้เรื่องกันมากขึ้นเกี่ยวกับละครเรื่องนี้รวมทั้งความตั้งใจต่างๆ ที่ทั้งผู้จัดแล้วก็นักแสดงตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้นักแสดงแนะนำแนะนำตัวแล้วก็บทบาทที่ได้รับก่อนนะคะ
อ่าคนแรกเลย
คนนี้ก็นักแสดงเนี่ย
เป็นตัวรองค่ะตัวรองเออ ให้ผู้จัด
อ่ะเริ่มจากคนนี้ก่อนเหรอ
ถือไมค์ก่อนเลย
อ่าสวัสดีพี่พี่สื่อมวลชนนะคะสายฝนชีช้างนะคะ รับบทเป็นคุณแมนค่ะ เป็นคุณอาของอนงนะคะ
ค่ะ
ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น
โบตั๋นค่ะแฝดน้องนะคะ คุณเมียนค่ะอาของอนงเช่นกันแล้วก็เป็นแฝดกับพี่สายฝนนะคะ
เหมือนไหมคะ เหมือนไหม เออเหมือนนะ ต้องตอบแบบนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
อ่าครับผมสวัสดีครับปีเตอร์แพนทัศพลนะครับรับบทเป็นประสิทธิ์นะฮะน้องชายคนเล็กสุดนะฮะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นน้องสาวนะฮะอนงนั่นเองครับผม
ทางนี้ฮะ สลับสลับไปเรื่อยๆนี่นะสลับไปเรื่อยๆครับผมมีนพีรวิชญ์ครับรับบทเป็นชัดครับผม
สวัสดีครับ ทันไหม เห็นทันไหม
กลัวกล้องตามไม่ทัน
โอเคครับ ต่อจากนี้ทางนี้นะห้าสี่สามสองสวัสดีครับ ต่อ Thanapob นะครับ รับบทเป็นวิชัยครับ เป็นพี่ชายของชัด แล้วก็ลูกของแม่ชื่นครับ
สวัสดีค่ะญาญ่าอุรัสยานะคะ รับบทเป็นอนงค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ พี่แอลอำไพพร พี่แอลอำไพพรค่ะ ผู้กำกับการแสดง
สวัสดีค่ะ แอนทองประสมนะคะ เป็นผู้จัดค่ะ
เอ่อกิ๊กสุวัจนีทองประสมค่ะ เป็นเพื่อนผู้จัดค่ะ
ซีรีส์ยูริ
เล่นค่ะ เล่นเล่นเป็นคุณนายชื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ linglingkwong ค่ะ รับบทเป็นจันทรค่ะ จันทรจะออกคืนนี้ได้ข่าวอ่า
มาสร้างความวุ่นวายค่ะ
อ่าค่ะ
อ่ะหลังจากที่แนะนำตัวไปเรียบร้อยแล้ว ทราบพอคร่าวๆแล้วว่าแต่ละคนรับบทเป็นใครบ้าง เชื่อว่าเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนต้องมีคำถาม อยากจะทราบถึงกระแสหรือว่ามีกระแสอะไรต่างๆอยากจะมาถามนักแสดง แล้วก็ความน่าสนใจของละครเรื่องหนึ่งในร้อยว่าออกอากาศ อี พี หนึ่งไปปังขนาดนี้มีความละมุนมีความสวยงามของเสื้อผ้าแล้วก็เราได้เห็น character ใหม่ๆของนักแสดงของญาญ่าของต่อด้วยแล้วก็เคมีแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยนะคะ เชื่อว่ามีคำถามแน่นอน เดี๋ยวตอนนี้จะได้เปิดโอกาสให้พี่สื่อมวลชนได้สักถามกันนะคะ
เปิดไหม